แล้วเรามีสิ่งนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ให้ว่าคืออะไร
ตู้เย็นเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเอาเลย
อ่ะแล้วเลยเหรอ
แล้วเลย
โอเค Hello good morning ค่ะทุกคนวันนี้พีทอยู่บ้านที่ไทย ก็คือกล้องสั่นเพราะว่าแบบเป็นเอฟเฟกต์ด้วยแล้วก็มี sound effect สดๆด้วยนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าพีทกลับไทยมาเนี่ยเพื่อมาเจอลูกชายคนแรกของชีพิงเนาะ baby ลีออนนะจ๊ะ ระหว่างที่พีทไม่อยู่จากทริปที่แล้วมาจนถึงทริปนี้เนี่ยห้องอเนกประสงค์ของเราที่แบบเต็มไปด้วยสมบัติครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ยถูก turn ให้กลายเป็นห้องเก็บของ baby อะแล้วฉันอะก็คือรับบทนางสอดส่องก็คือเดินเข้าไปดูในห้องว่ามีอะไรยังไงบ้างเรารู้สึกว่า ไอเทม baby เยอะมาก คือบางชิ้นฉันเห็นแล้วแบบยังไงนะ อะไรนะ แล้วก็เลยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูด้วยกันว่าจริงๆแล้วอะการที่เตรียมหรือว่ามี baby คนนึงเนี่ย เฮ้ย ไอเทมแปลกๆเยอะมากแม่ ไป explore ด้วยกัน เผื่อว่าวันหนึ่
วันหนึ่
ง
ง
จะได้เลี้ยงหลานคนที่สองนะคะ
เอ้ยทำมาเพลง
มาป้าดาดู
อีกแล้วเหรอ
ได้ด้วยเหรอวะ
จะเพลงนี้ทุกอันเลยเหรอ
ทุกคนนะคะ อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้ก็เกินไป
อยู่กับชีพิงนะคะ
เย้
เราจะเดบิวต์เป็นอะไรอ่ะ
เป็นพ่อบาร์ทใจกล้า
พ่อบาร์ทใจกล้า
อ๋อ
อ๋อ
ถามเว้ยว่าแล้วแบบตอนท้องอะแพ้ท้องไหมพิงบอกว่า
ไม่แพ้มีแต่กินคืออ้วนที่สุดในชีวิต
ซึ่ง
ก็หยุดไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อย <laughs> ไปเรื่อย
เขามีแบบนี้ด้วยนะคุณพ่อแพ้ท้อง
จริงนะจริงนะแพ้ท้องแทนเมียเงี้ยก็เป็นเรื่องจริง
ใช่เหรอ Like what?
ๆเลยกินเยอะขึ้น
ใช่
ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าอะไรจริงอะไรคอนเทนต์
เฮ้ย
เฮ้ยให้ทายค่ะว่าสิ่งนี้คือ
เฮ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ที่กล่อมเด็กคุณแม่ไม่ต้องโยกเองปล่อยน้องนอนแล้วก็โยกไป
คือที่กล่อมเด็กนั่นแหละถูกแล้วคือดีไซน์อย่างเดียวเท่านั้นแหละทุกอย่างก็เป็นอัตโนมือ
ก็คือต้องใช้มือแกว่งไกวเหมือนกัน
ใช่มันไม่ได้มีมอเตอร์ใดๆทั้งสิ้น
ถ้ามันมีมอเตอร์ลูกก็อ้วกไหมหมายถึงว่ามันก็จะแบบ
ใช่
แววแวว
นิดนึงมันก็โยกละ
คือตอนที่เขาเพิ่งเกิดมาเขาต้อง wrap ให้เหมือนเป็น cocoon ป่ะ
ใช่เขาจะได้เป็นก้อนเหมือนอยู่ในท้องแม่
โคคูนคืออะไร
cocoon คือ
ดักแด้
ว้าว
วัวไหมวัวไหมวัวน้อยอัจฉริยะ
เฮ้ย
ยังไงวะ
เปิดเพลงเปิดเพลงสาธิต
เป็นวัวที่สามารถเล่านิทานได้แล้วก็เปิดเพลงได้
เอ้ยงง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 ค่ะ
เฮ้ย พีชี่
ค่ะ
อะไรอ่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังห่วงสวัสดิภาพของผีเสื้อนะคะยังมาดูผีเสื้อที่บ้านเราได้นะคะ
ก็ยังอยู่
แล้วมันเป็นตัวสีน้ำเงินอะ
เปลี่ยนคอลเลกชันแล้ว
ตอนแรกจำได้ว่าเป็นสีที่เข้ากับลูกกว่านี้ป่ะ
นี่ไงเขาประกาศ Pantone ใหม่มาแล้วไง
แล้วทำไมสีม่วง
ก็นี่ไงฟ้าอมม่วง
ก็คือเป็นผีเสื้อที่บ้านทุก season อย่างเงี้ยหรอ
ยังไงนะวัว
วัวตายแล้ว น้องวัวไม่ฟื้นมาคุยกับเรา
เออ วัวอัจฉริยะ
โอเคเขามีอัจฉริยะข้ามคืนอันนี้เป็นวัวอัจฉริยะเมื่อคืน คืนนี้ไม่ได้แล้ว ฆาตกรรมในห้องปิดตายสันในสันนอกน่องลายเซอร์ลอยเสือร้องไห้
อะไรนะ
นี่คือหมอนไข่
หน้าทางข้างหลังกล้องก็คือตอนนี้แบบ สาธิตหน่อยค่ะพ่อบาส
นะครับ ลูกทานนมเสร็จแล้วเราก็วางลูกไว้ตรงกลางตรงนี้นะฮะ เป็นประมาณนี้
<laughs> รับบทเป็น
ฉันนึกว่าตอนแรกที่บาสหยิบมาวางนี่เราวางลูกลงแล้วบาสก็ทำนะคือวางลูกลงแล้วก็
นะครับ
กกลูก
นั่งค่ะขำจนกล้องสั่นคือหมอนไข่ก็คือวางลูกแล้วก็นั่งกกแม่งเลย
มันจะเนิน
ระดับในการให้นมเนี่ยมันย่อยลงไปในกระเพาะเนาะเขาจะได้ไม่
อ๋อเบาะช่วยเรออย่างนี้ไหม
ใช่ เขาจะได้ไม่อ้วกออกมาถ้าเขาแบบอิ่มเกินไปแล้วเขานอนเลย
โอ้ my god นวัตกรรม
Work ไหม so far
ยังไม่รู้ใช้ไปวันเดียว
ก็คือความ real Baby Visual Stimulus Cards
เขาก็บอกว่า0 ถึง 3 เดือน
เลยเหรอ
ใช่แล้วก็เปิดให้เขาดูแล้วมันก็คือ flashcard นั่นแหละแต่ว่าเด็กทารกเวลาเกิดมาเขาจะเห็นแค่ขาวด
อ่าฮะ ใช่เหรอ
อ้า
ำใช่เขาก็จะเห็นเป็นแค่เบลอ
ว
หรือว่ากับปะ
ๆเราก็จะเอาอันนี้ไปให้เขาจ้องแบบให้เขาดูอะไรที่มันต่างๆเสริมสร้างพัฒนาการการมองเห็น
ว้าว
เสริมสร้างพัฒนาการมองเห็นของลูก
อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
พระอาทิตย์ค่ะ
รูปนี้แล้วค่ะ
แซลมอน
ตุรกี แล้วลูกเธอ react ไหมเธอได้ลองหรือยังอันนี้ มันคล้ายอะไรอะ
ลองแล้ว ไอเมโซ
ก็บอกแล้วว่าเป็น vlog real
ให้ดูแล้วเขาก็มองแบบทะลุผ่านไปเลย
อันนี้ก็คือเพื่อแบบว่าเสริมสร้างน้ำนมมะ
เวลาเราปั๊มนมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันแบบคัดเราก็เอาเนี้ยเข้าไมโครเวฟเขาก็มันจะร้อนๆแล้วก็มาประคบ
ว้าว
ว้าว
work ป่ะ
ไม่แน่ใจ
<laughs>
เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันที่การโซน station อาบน้ำก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะมาดูพ่อบาทใจกล้า
แรกก็เป็น อ่างอาบน้ำนะครับผมเราไม่ต้องก้มไปอาบน้ำลูกนะยืนแล้วก็อาบตรงนี้ได้เลยเนาะ
เออ
สามารถถอดได้เนาะแล้วมันก็มีรูสามารถใส่สายยางสายยางอยู่ไหนวะ
ในทางหาย
อ่ะ ดูหล่น
พอเสร็จ
<laughs> เรียวเวอร์
ที่เปิดเมื่อกี้ที่นึกภาษาที่ออกไม่ใช่
โดน
โดนก๊อกเฉยๆ
แค่ลองลูก เอาน้ำสเปซใส่เขาเนาะ
นี่ต้องโชว์มันมีข้างหลัง
ว้าว
ถ้ามีอันนี้ด้วยให้ลูกนั่งอย่างเงี้ย ใช่ไงยังไม่เคยใช้เลยเราก็จะวางลูกไว้ตรงนี้แล้วก็อาจจะแบบสเปซน้ำเข้าไปแทน ก็มีแบบ sponge ไว้ให้ช่วยถูตัวลูกเนาะแต่ส่วนมากไม่ถูหรอกเพราะเด็กผิวเด็กมันบอบบาง แต่ว่าแค่เอามา
โทษนะ เสียสมาธิมากเลยเพราะว่าส้วมที่บ้านเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ก็คือยืนอังหน่อยนึงเอะอะกดชักโครกทุกคนได้ยินเลยป่ะคะเสียงชักโครกก็คือ
ขออภัยกับชักโครกด้วยนะคะ
น้ำก็มาแข็ง อย่างนี้ เนี่ยค่ะเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้กูแค่แบบชึกหนึ่ง อ่ะที่
เบบีอาบน้ำบ่อยไหมอ่ะ
วันละครั้งครับผมก็
เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยอาบบ่อยกว่าพี่พีทอีก
เขาฉี่ใส่แพมเพิร์สเลยเขาอึใส่แพมเพิร์สอย่างเงี้ยเราก็ควรจะอาบน้ำให้เขาทุกวัน
อะไรอ่ะของเล่นเหรอหรือว่ายังไง
แล้วโปเกมอนเหรอให้ทาย
Really?
แต่ยังไม่เคยใช้เลย honestly
นั่ง present เวอร์
เอ้านี่มันห้อง
อเนกประสงค์เหมือนป้าได้โน้ตเดิมปะครั้งที่แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นมันคือหน้าตาเป็นแบบนั้นอยู่ๆก็มี
โอ้สิงสารศาสตร์
คอนเซ็ปต์ของการเลือกรูปคืออะไรคะคุณแม่
ก็คืออยากให้ลูกใกล้ชิดกับธรรมชาติ จะได้มีแบบว่าจะ
อ๋อ
<laughs> รีวิวรูปสัตว์ทั้งหลาย
แล้วทำไมเธอเอาเสือไว้ตรงนั้นแต่เอา satellite ไว้ตรงนี้น่ารักนะ
เพราะว่าสีมันจะได้คุมโทน
อ่าเหมือนกัน
อ๋อ ก็คืออยากให้ทุกคนดู station ตรงนี้คือมันเป็นสิ่งปกติที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วใช่ปะ station อย่างเงี้ย
Yeah.
คิดว่าต้อง
แล้วเรามีสิ่งนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ให้เราคืออะไร
ตู้เย็นเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะเป็นสต็อกน้ำนมหรือเปล่าตู้เย็นเก็บน้ำนมหรือเปล่า
อันนี้คือ
บาสบอกว่า
บักก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ฆ่าเชื้อใช้ฆ่าเชื้อขวดนมอะไรเนี่ย
ฆ่าเชื้อ ฉันชอบมากเลยอะแม่ฉันมากระซิบบอกโพยอยู่ข้างหลัง เหรอวะอันนี้คือ
เออโคตรเลียว
ไม่คือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทนไม่ได้
จะไม่ทนไม่ได้ฆ่าเชื้อแค่ขวดนมฆ่าพวกของเล่นต่างๆให้ลูกเล่นแล้วก็จะใส่ในนี้
เคยใช้ยัง
อย่าง
มีไว้ก่อนอุ่นใจค่ะ
ปลั๊กมันไม่ถึง
เฮ้ยโคตรเลียว
น่ารัก
กระจุกกระจิกกระปุกกระปิก
อันนี้เหมือนในโรงพยาบาลเลยอะ
ทาดา
แต่มันคือน้ำเหรอน้ำอะไรอะ
น้ำต้มสุก
น้ำที่ฆ่าเชื้อแล้ว
โอ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอะ
สิ่งที่พี่พีก็ไม่รู้จักอีกอย่างหนึ่ง เขาไม่เคยหวี
แล้วทำไมมันโอ้ย
นี่แม้
นี่กว่าหน้าทำไมมัน
หวีแบบว่าขนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยว่าผมเบบีเขาแบบจะบางเขาใช้หวีธรรมดาไม่ได้
เฮ้ยเราหวีได้เราก็ผม
เหมือน workstation นะฮะตรงนี้ที่กระจุกกระจิกทำความสะอาดลูกอย่างเช่นเช็ดสะดือเช็ดตาเช็ดหูตอนอาบน้ำเสร็จก็จะมาวางไว้ตรงนี้ใส่แพมเพิร์สเปลี่ยนแพมเพิร์สก็จะเปลี่ยนตรงนี้เหมือนกันจุกกระจิกเป็นร้อยชิ้นที่คุณแม่เขาหามา
เป็นรอยชีน
เป็นร้อยชิ้นจริงๆ
ยังไม่ได้ใช้เลยเพราะลูกเพิ่งเกิดไม่กล้าใช้
มันมีอะไรบ้างที่แบบก่อนที่จะท้องเราไม่เคยรู้เลยว่าต้องด้วยเหรอวะ
เซรั่มอัญชันไว้ทาคิ้วแบบผมให้ลูกจะได้ผมดก
เฮ้ย
มันดกขึ้นจริงๆหรอเพราะว่าเราเคยได้ยินว่าแบบมันทำให้เข้มขึ้นด้วยมันเลยดูเหมือนเยอะเพราะมันสีเข้มเฮ้ยแต่อันนี้เราไม่รู้
อย่าง แต่มันล้างออกมันก็หายอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ปะงั้นก็ใช้ปากกาไปจิกอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
พวกครีมทาผื่นผ้าอ้อมทั้งหลาย
ฮะ
เป็นสเปรย์ก็มีซื้อมาทุกแบบ
มีไว้ใช้อุ่นใจค่ะ
มันสโลแกนอะไรวะคุณ
ยาดมไฮแบ็กซ์ทูเวติดตัวไว้ใช้อุ่นใจค่ะ
มีลิปมันด้วย
แล้วมันต่างจากลิปมันคนปกติยังไง
มันคงแบบออร์แกนิกมากๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เดา
มีไว้ใจอุ่นใจค่ะ
ติดตัวไว้ใช้อุ่นใจค่ะ
อุ้ย
โดน คือมึงตั้งใจแบบคุมโทนไหมเพราะมันก็ดูคุมโทนอยู่นะ
ใช่ก็คือเรามีเรฟไงพวกแม่แม่เกาหลีเขาจะชอบแบบซื้อกล่องอย่างเงี้ยมากันแล้วก็ใส่สำลีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็วาดฝันว่าพอกดมันต้องได้เลยแต่แบบมันกดยากมาก
น่ารักอ่ะ
ก็คือที่จริงถ้าลูกโตกว่านี้แล้วมองเห็นเราก็จะมีของเล่นเป็นแบบ station นี้ไว้แบบหลอกล่อเขาตอนเขาแบบว่า
อ๋อ
ตอนแบบว่าเขาแบบเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยที่วัดอุณหภูมิ
อ๋ออันนี้คือที่จิ้มหูไหม
ที่หูก็ได้หรือว่าจะหน้าผากก็ได้
เคยใช้ยังครับ
อย่าง
ติดตัวไว้ใช้อุ่นใจค่ะ
มีไว้ใช้
เซ็ตของใช้ลูกทั้งหลาย
อันนี้อะไรอ่ะ
ที่ดูดน้ำมูก
really อุ้ย ดูดน้ำมูกจริงเหรอ
ใช่ที่ดูดน้ำมูกถ้าเกิดว่าเขามีน้ำมูกไง
ทำไมถึงต้องมีถุงขยะสำหรับเด็กมันต่างจากถุงขยะคนปกติยังไง
เพราะว่า เวลาเขาปูปูไงในแพมเพิร์สเขาก็จะมีกลิ่นหรือถุงขยะเนี้ยมันมีกลิ่นแป้ง เขาก็เก็บไว้
โอ้ เปิดโลก
มาซอกแซกเวอร์
ตีท้ายครัว
ก็คือบ้านตัวเอง
ก็คือผ้าอ้อมยังคุมโทนอ่ะคุณแม่
จริงๆฉันก็ซื้อของมาแล้วฉันพยายามจะหาอันที่มันสี gender neutral นะเว้ยแต่ว่า
ก็ได้ก็ถ้า neutral มันก็จะเป็นสีพวกแบบอย่างเงี้ย
ครับ
typical มากเลยนะเวลาที่พอเป็นผู้ชายแล้วก็สีฟ้า like I mean he could be a boy but he likes pink.
มุมิไปหมดเลย
บิวกี้ใส่แล้วน่าจะครับ
บิวกี้ด้วยนะ
มี bathrobe
เฮ้ยโคตรน่ารัก
ก็คือเป็นของคุณชายเขา
มีไอเทมไหนที่แบบว่า a must ไหมเด็กจริงต้องมี
ตั้งแต่ซื้อมาแล้วแบบอันนี้จึ้งมากเนี่ย
ผ้าอ้อม
จึ้งจริงๆด้วยอนาคตหรอพอเขาเริ่มคลานหรออันนี้
ก็คือมันสามารถทำได้หลายอย่างคือจริงๆมันไซส์ใหญ่กว่านี้ถ้าเขาเริ่มคลานเขาก็จะได้ฝึกหัดคลานในนี้จริงๆเราอาจจะนอนลงไปในนั้นเลยก็ได้กับ
อันนี้เป็นเตียงปลาทอดอะทุกคน
ตามว่า
ไม่เหมือนปลาทอดตัวไหนเอาปากกามาวงเป็นเปลปลาสามรส น่ากลัวอยู่นะคะ
นี่ก็จะเป็น bookshelf
เฮ้ยอันนี้คือประกอบเองหรอ
ใช่ประกอบเอง
คือเด็กสมัยนี้มันชอบ Peppa Pig กันว่ะ
เริ่มซึมซับไปตั้งแต่แรกเลยที
คืออะไรคะ
ให้ถ่าย
ลำโพงบลูทูธ เหมือนอยู่นะ
หรือมันก็คือใช่
มันก็ใกล้เคียง
White noise ไฟหัวเตียงที่แบบเปิดเพลง เปิดเพลงหรือแบบสร้างบรรยากาศเลือก theme music ได้หรือว่าเป็นเสียงฝนที่ทำให้เด็กแบบสบาย แล้วก็เป็นเสียง jungle นะฮะจิ้งหรีด แล้วก็นี่เสียงแบบคลื่นเนาะให้เด็กแบบ relax อะไรอย่างนี้
ตอนเขาอยู่ในท้องเขาไม่ได้อยู่เงียบๆไงเราก็ไปโน่นนี่นั่นเราไปเที่ยวเราไปอะไรอย่างนี้บางคนเขาก็เลยบอกว่าถ้าเด็กเกิดมาแล้วบางทีเขาได้ยินเสียงพวกเนี้ยอาจจะหลับมากกว่าการอยู่เงียบๆก็ได้
อ่า อ่า
มันอาจจะเปิดคลอให้เขาฟังเสียง
มีสีแบบเติร์ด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 
เขาเรียกเสียงไอ้พวกเนี้ยว่า white noise
คลื่นเสียงมันจะอยู่ในย่านที่มัน comfortable กับหูมนุษย์อะคือเป็นเสียงที่มันมี ambience แต่ว่าไม่รบกวนจริงๆคือผู้ใหญ่ก็ใช้เลยฉันก็ฟัง white noise ว้าวใส่เอฟเฟกต์เอง
널 볼 때면 내 숨이 가빠져. 방심한 사이 내 맘을 훔친 너. 회색 빛에 내 하루가 젖어.
รูปแบบ moment นิดนึง คือเป็นความร้องไห้เหรอเอ้ยเลิ่กลั่กไม่ไหวนะคะ ไม่ค่อยได้ออกกล้องนะคะคนดูบอกว่าขนาดนี้แล้วปล่อยวาร์ปบาเถอะบอกตรงคือน้ำตาซึมหมดฉันเห็นรูปนะ
เขินเลย ตอนเห็นลูกครั้งแรกอะได้ยินเสียงลูกครั้งแรกสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆผมก็เคยอ่านมาก่อนหน้านี้แล้วว่าแบบถ้าเราเห็นลูกครั้งแรกได้ยินลูกครั้งแรกมันจะแบบฮอร์โมนในร่างกายของความเป็นพ่อความเป็นแม่มันจะเปลี่ยนไปเนาะซึ่งมันก็เป็นความจริงมากๆตอนมันได้ยินเนี่ยคือโอ้โหซาบซึ้งมากๆใช่
หรอ เธอร้องไห้ไหม
ร้องร้อง
เอาแต่เธอไม่ได้แบบว่า put to sleep เหรอวะ
เออวางยาชาเฉยๆเรารู้สึกไม่ได้รู้สึกตอนที่เขาผ่าแต่ว่าเราแบบยังมีสติอยู่ก็ร้องเราได้ยินเสียงลูกแบบว่าแอะแอะน้ำตาซึมละ
เอ้ย
พักนึงก็รู้สึกว่าโดนดึงโดนกระชาก <laughs> ตาไหลพรากเลยทีเดียว
เพราะว่าซึมเปล่าเพราะว่าโดนหมอกกระชาก
ไม่พอลูกออกมาปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงเขาร้องร้องดังอะไรอย่างงี้ว้า
อ๋อ โอ้ย
วก็เป็น moment
มีความรู้สึกแบบ motherhood ปะ
มันที่จริงมัน kick in นานแล้วเพราะว่าเราท้องมานานไงคือช่วงท้องมันแบบจะ sensitive อยู่แล้วพอคิดถึงลูกคิดถึงอะไรอย่างงี้บางทีน้ำตาก็ซึมละ พอคลอดก็ร้องไห้
That's it for today นะคะทุกคนวันนี้ก็กรุบกริบพอประมาณนี้คืออันนี้ก็คือแค่นี้นิดหน่อยๆก็ยังรู้สึกว่าแบบ ใน journey ของการเป็นพ่อแม่หรือว่ามี baby น่าจะต้อง explore ไปเรื่อยๆ ก็ keep it real เนาะอันไหนไม่รู้ก็ไม่รู้เพราะว่าก็เพิ่งเป็นพ่อแม่คนครั้งแรกนี่ก็เพิ่งจะเป็น
อีอี
ป้า
เลยเหรอเฉลยเลยเหรอ จริงๆ แล้วเนี่ยเดี๋ยวบาสกับพิงค์เนี่ยน่าจะมี record memory ต่างๆ journey ของการเลี้ยงดู baby Leon เอาไว้นะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ขึ้นวาร์ปให้ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ที่คลิปนี้ลงแล้วยังไม่สร้างก็ตัดตรงนี้ออกได้เลย <laughs> นะคะเดี๋ยวขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้โค้ชบอสใจกล้าแล้วก็แม่พิงค์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้กันแล้วไป
เป็นอะไรคะ
ก็คือถ่ายๆอยู่ก็คือวิ่งเวอร์
เออจิ๋ว เออจิ๋ว
เฮ้ย เฮ้ยเซียน
จิ๋ว
ยังไงเราอะ happy แม้ได้เป็นคุณยายละ
happy ค่ะ คุณยายวิ่ง100 เมตรเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียง
โอ้ ทีมเก็บ moment เอาบ้างไหม
กลับบ้านเลี้ยงแมวดีกว่า